วันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2436 1 เดือนหลังจากสยามลงนามยุติการพิพาทกับฝรั่งเศส รศ. 112 เป็นเวลาที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปลื้มพระราชหฤทัยเป็นคราวแรก หลังจากทรงนำพาประเทศผ่านพ้นวิกฤต สามารถดำรงอธิปไตยของบ้านเมืองไว้ได้ เพราะสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ มีพระประสูติการสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เล็ก พระราชทานนามว่า เจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช โดยสมเด็จพระบรมราชชนนีทรงเรียกว่าเอียดน้อย เมื่อทรงเจริญพระชนมายุ 12 พรรษา โปรดให้มีการพระราชพิธีโสกันเฉลิมพระอิสริยยศขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช กรมขุนสุโขทัยธรรมราชา จากนั้น สมเด็จพระบรมชนกนาถโปรดให้เสด็จไปศึกษาต่อต่างประเทศตามที่ทรงพระราชดำริไว้สำหรับพระราชโอรสทุกพระองค์ เนื่องจากยังมิได้ทรงพระผนวดในพระบวรพุทธศาสนา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดให้ทรงรับศีลแสดงพระองค์เป็นพุทธมามกะณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามเสียก่อน สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช ทรงศึกษาณประเทศอังกฤษที่วิทยาลัยอีตัน และโรงเรียนนายร้อยทหารที่เมืองวูลิช แผนกทหารปืนใหญ่ม้า เมื่อสมเด็จพระบรมชนกนาถเสด็จสวรรคต ได้เสด็จกลับมาทรงร่วมในงานพระบรมศพ แล้วกลับไปทรงศึกษาต่อจนสำเร็จการศึกษา เข้าประจำการกองทหารปืนใหญ่ม้าที่เมืองอัลเดอร์ช็อต ได้รับการถวายพระยศนายร้อยตรี และเป็นนายทหารนอกกองกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ในเมืองไทยด้วย พุทธศักราช 2457 เกิดมหาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งในยุโรป พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช โปรดให้เสด็จกลับประเทศไทย ทรงเข้ารับราชการตำแหน่งต่างๆของกองทัพบก ระหว่างนี้ทรงลาราชการทรงพระผนวดเป็นพระภิกษุ ประทับจำพรรษาณวัดบวรนิเวศวิหาร หลังจากทรงลาสิกขากลับเข้ารับราชการทหารแล้ว ขอพระบรมราชานุญาตอภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีสวัสดิวัตน์ พระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสวัสดิวัฒนวิสิทธิ์ โปรดเกล้าให้ประกอบพระราชพิธีอภิเษกสมรสณพระที่นั่งวโรภาสพิมานพระราชวังบางปะอิน แล้วเสด็จไปศึกษาวิชาทหารต่อในโรงเรียนเสนาธิการทหารเอกอลเดอแกณประเทศฝรั่งเศส วันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2468 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต สมเด็จพระอนุชา เจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช กรมหลวงสุโขทัยธรรมราชา เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติขึ้นเป็น พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี